พริกของเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่ออกดอก ปลูกตั้งนานแล้ว แต่ไม่มีดอกสักที ทั้งใส่ปุ๋ยทั้งบำรุงก็ไม่มีดอก เนี่ยเราจะพาไปดู ต้นนี้ นี่นะครับ เพื่อนๆสังเกตดู ดอกออกเต็ม มากๆนะครับ ฮีโร่มีวิธีการทำไม่ยากเลยนะ เดี๋ยววันนี้ฮีโร่จะมาบอกวิธีการทำให้พริก ออกดอกแล้วก็ติดผลดกแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะออกดอกยังไม่พอเพื่อนๆสังเกตดูใบพริกของฮีโร่ สวยไหม สมบูรณ์ไหม มาเรามาดูวิธีการทำขั้นตอนกัน นะครับไม่ยากเลยไปดู และนี่นะครับก็คือวัตถุดิบของเรา มีนม ผมจะใช้นมที่มันบูดนะครับนมตัดมาจากการใช้ ในส่วนที่เหลือของสวนของเรานะครับมันเหลือ ผมก็จะหมักไว้ไม่ได้หมักหรอกผมทิ้งไว้เนี่ยให้มันบูดก่อน แล้วก็ผงชูรสนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ โดยนมในตัวนมจะมีแคลเซียมนะครับ แคลเซียมโปรตีนวิตามินเยอะมากนะครับ เราจะใช้1ช้อนโต๊ะเนาะ นี่ผมเชื่อว่าเรียกว่า1ช้อนโต๊ะนะ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงชูรสนะครับก็1ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ ตัวนมเขาจะมีโปรตีนวิตามิน เยอะมากนะครับ ตัววิตามินจะช่วยให้ลำต้นแข็งแรง โปรตีนก็เสริมสร้างเกี่ยวกับ ข้อดอกช่อดอกนะครับให้เหนียว ครับ ตัว ผงชูรสก็จะมีกรดอะมิโนนะครับช่วยในการ เสริมใบให้มีใบเขียว ใบจะเขียวสดนะครับเหมือนที่เพื่อนๆเห็นแหละ แล้วก็ช่วยในการเร่งดอกนะครับเร่งรากเจริญพันธุ์เจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนน้ำปลา ก็เป็นน้ำหมักดีๆนี่เองนะครับน้ำหมักเป็นปุ๋ยดีๆนี่เองนะครับช่วยบำรุงลำต้นให้มีความอวบอิ่มนะครับ แล้วก็ ช่วยให้ ผลผลิตของเรานะครับมีความแข็งแรงขั้วเหนียวนะครับตัวน้ำปลายนะ เนี่ยผสมในปริมาณขนาดนี้นะครับ อัตราส่วนที่ฮีโร่ผสมในตอนนี้ก็คือจะใช้ในปริมาณของ7ลิตรนะครับ หรือจะใช้ในปริมาณของ10ลิตรก็ได้นะครับ ทางที่ดีเพื่อนๆใช้10ลิตรก็ได้นะ แต่ส่วนฮีโร่มัน มีขนาดเล็กมันใช้ไม่พอนะครับผมจะผสมให้ได้ปริมาณที่เพื่อนสามารถที่จะ ไปคำนวณ วิธีการ ใส่ได้นะครับ คนได้ขนาดนี้ วิธีการดูแลรักษาก็ไม่ยากนะครับง่ายๆเลยไปดูกัน เพื่อนๆได้บัวมา อันนี้ของฮีโร่นะได้ปริมาณ7ลิตรนะครับบัวนี้ เทใส่ไปเลย แล้วทำการคนนะครับคนให้มันเข้ากันแล้วเพื่อนๆก็นำไปรดราดนะครับต้นไม้ของเราไป จะใช้ได้ผลดีในพืชใบเขียวนะครับ พืชกินผล เนี่ยรดไปเลย ฮีโร่ก็รดงี้แหละนะครับ ช่วยบำรุงลำต้นให้แข็งแรงนะครับ เสริมสร้างรากเสริมสร้างใบ ดีมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะพืชที่เรากำลังเพาะชำนะครับยิ่งต้องรักษาเป็นอย่างดี ต้องให้สารอาหารให้เขาครบถ้วนนะครับ เขาจะได้โตมาสวยๆนะครับ โอเคเนาะ ไปลองทำตามกันดูนะครับ วิธีการนี้ วิธีการที่ เพื่อนๆสังเกตดูใบพืชของฮีโร่เขียวสดสวยมากนะครับ ไปทำตามกันได้นะครับ รับรองว่า ผลที่เห็นก็คืออย่าง ผลที่ได้คืออย่างที่เห็นแหละเนาะ และสำหรับพริกก็คือ มันจะสวยมากนะครับใบ เขาจะสวยมากนะครับ สดเขียวเข้ม เขียวเข้มนี่คือในไนโตรเจนเยอะนะครับไนโตรเจนเยอะ ก็ส่งผลให้พืช เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ช่วยในการเร่งดอกเร่งผลได้เป็นอย่างดีเลย โอเคครับไปลองทำตามกันดูนะครับ วันนี้ฮีโร่เข้ามาแนะนำเคล็ดลับดีๆนะครับในการ บำรุงดูแลรักษาต้นไม้ของเรานะครับให้สวยงาม แบบที่ไม่ต้องเปลืองตังค์เลยเนาะ และฮีโร่ก็หวังว่าคลิปของฮีโร่จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ไปลองตามมาดูนะครับว่า สูตรที่ฮีโร่แนะนำไปจะได้ผลมากดีมากขนาดไหนนะครับ ได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ มาบอกกล่าวกันด้วยนะครับ ว่าทำแล้วได้ผลดีอย่างไรบ้าง วันนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์นะครับ ให้กับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้เนาะ ส่วนพวกเราชาวเกษตรเรารู้ว่าเกษตรนะครับทำง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ ตามแบบฉบับของพวกเราเนาะ อันนี้เป็นมะกรูดเนี่ยเพาะเมล็ดเดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาทำรีวิวดู ว่าวิธีการเพาะเมล็ดมะกรูดนะครับทำไม่ได้ยากเลย โอเคนะครับวันนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย